ครับเราเริ่มเข้าคำว่า Quality Awareness ครับ เราเห็นแล้วนะครับ keyword ของคุณภาพหมายถึงการทำงานทำสินค้าหรือบริการที่ได้ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้โอเค การจัดการคุณภาพคือทุกคนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อจะทำให้การทำงานหรือการผลิตสินค้าหรือการให้บริการ มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อเข้าใกล้มาตรฐาน มีกระบวนการกรองจัดการไม่ให้ข้อผิดพลาด หรือส่วนสูญเสียนั้นเข้าสู่กระบวนการใหม่ เป็นวงจร พี ดี ซี เอ ครับงั้นจิตสำนึกในเรื่องของคุณภาพหมายถึงอะไรครับ เขาบอกว่าคนเราหากตระหนักรู้จิตสำนึกก็คือการตระหนักรู้ โดยให้ความหมายว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ เรานึกถึงคุณภาพที่ได้ตามมาตรฐานตลอดนะครับ งั้นจิตสำนึกคุณภาพ หมายถึงผู้ที่ปฏิบัตินะครับ รับรู้ถึงผลกระทบที่จะเกิดจากการปฏิบัติงาน หากไม่ได้คุณภาพ ผลกระทบอะไรครับ ก็ถ้าสินค้าไม่ดี แล้ว หน่วยงานตรวจสอบไม่ได้มีการตรวจสอบ โอกาสสินค้าไม่ดีหลุดออกไปถึงผู้บริโภคก็จะถูกการเคลมหรือขาดคำไว้วางใจ ในแง่การทำงานของเราก็เช่นเดียวกันครับ เราทำงานไม่ดีไปให้เพื่อน เพื่อนต้องทำงานนั้นต่อ ก็อาจจะมีผลกระทบ เราทำ report ให้นาย ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้คุณภาพ ข้อมูลตกหล่น นายไป present นำเสนอกับผู้บริหาร ถูกถามก็จะเกิดผลกระทบครับ งั้น การปฏิบัติงานของเราคำถามคือมีผลกระทบกับหน่วยงานข้างเคียงไหม มีผลกระทบกับใครไหม หรือเรากำลังทำงานให้กับใคร เรากำลังผลิตสินค้าให้กับใคร หากเรารู้นะครับ และมีสติรู้ตัวตลอดเวลาขณะปฏิบัติงาน จะทำให้เราคอยตรวจสอบครับ ดังนั้น เราต้องให้ความสำคัญกับคำว่าคุณภาพอยู่ตลอดเวลา โดยมุ่งเน้นที่จะทำให้สินค้าหรือบริการที่มีคุณภาพ หรือได้มาตรฐานตรงความต้องการ หรือตามข้อกำหนดที่กำหนดเอาไว้ครับ ดังนั้นจิตสำนึกในเรื่องของคุณภาพเป็นเรื่องของการที่เรารู้ตัวเองครับ ไม่มีใครมาคอยบอกว่าของไม่มีคุณภาพตอนระหว่างเราทำงาน จนงานเสร็จเขาถึงจะมาคอยตรวจสอบ เราถึงจะมีหน่วยงานคอยตรวจสอบเรา เราถึงจะมี audit มาคอยตรวจสอบนู่นนี่นั่นเรานะครับ จริงๆแล้วหน่วยงานเหล่านั้นมาช่วยให้เรา มีจิตสำนึกคุณภาพไว้ตลอดครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราเอาสิ่งที่หน่วยงานตรวจสอบทำให้เราเกิดเรียนรู้เป็น experience งั้นในแง่ของเราล่ะครับ ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการที่เราตั้งใจที่จะ สร้างการตระหนักรู้งานของเราอยู่ตลอดว่าจะส่งผลกระทบอะไร ต้องให้มีคุณภาพ และทำให้เกิดความพึงพอใจกับทั้งลูกค้าภายใน และถึงลูกค้าภายนอก หรือบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้เรามีจิตสำนึกคุณภาพในตัวเราเองครับ